จวดพี่น้องจวดซานาโมมีดักซานี่จวดอย่างเดียวสิ้นสุดการรอคอยนะครับรถแห่เตรียมปัดฝุ่นได้เลยนะครับลิเวอร์พูลกำลังจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ นะครับแล้วก็คว้าแชมป์ในรอบ ห้า ปีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สอง ครั้งนะครับสุดๆไปเลยหงแดงพังงานะครับแอนฟิลด์สะเทือนโซโบสไลน์นำทัพดับสาลิกาดง สองศูนย์ นะครับเก็บคลีนชีทหล่อๆนะครับปฏิโท ใกล้แชมป์นะครับขาข้างนึงเนี่ยอยู่บนโพเดียมแล้วนะครับโดยทิ้งห่างไอ้เป็นอย่างอาร์เซนอลสิบสามแต้มนะครับหวานเจี๊ยบกระหึ่มสดชื่นอลังการห้าประเด็นสำคัญวันนี้นะครับลิเวอร์พูลของพวกเราประกาศสักดาคว้าชัยชนะเหนือนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับฟอร์มเก่งเปิดรังแอนฟิลด์ไล่ต้อนนิวคาสเซิล สองศูนย์ สร้างความสุขแก่แฟนบอลเดอะคอปทั่วสนามโดยได้ประตูจากโดมินิกโซบอสไลน์และอเล็กซิสแบ็กอลิสเตอร์เก็บสามแต้มสำคัญนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกต่อไปนะครับหนาวคักหนาวแน่หนาวสู่ผู้สู่คนหนาวฮ้อนกันยังหนาวโอ้ยหนาวตั้งแต่ปีที่แล้วยังหนาวคือเก่าอยู่พอพี่พี่น้องรถแห่ของเราเตรียมปัดฝุ่นนะครับเตรียมเอาออกมาเติมน้ำมันใช้งานแน่นอนนะครับให้กระทืบเลยนะปีนี้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมรับรองนะครับว่าของจริงครับปีนี้ไม่แหกตา เริ่มต้นที่ประเด็นที่หนึ่งโซบอสไลน์ที่เด่นหงแดงโซบอสไลน์ครับโชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นยิงประตูขึ้นนำให้กับทีมตั้งแต่ต้นเกมก็ถือว่าเป็นประตูที่สองติดต่อกันของเขาในเวลาอันสำคัญเมื่อดิโก้โจตันและดาร์วินเยสอยู่ในช่วงฟอร์มเบือดโซบอสไลน์จึงกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่คอยแบ่งเบาภาระการทำประตูของโมซาลาห์ได้อย่างลงตัวบทบาทในแดนกลางที่กล้าขึ้นไปเติมเกมรุกของลิเวอร์พูลอันเดอร์สันส่งโซบอสไลน์ปล่อยของได้อย่างเต็มที่การันตีคุณภาพด้วยการลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีแลนขึ้นแลนลงบ่มีเบิร์ดผู้นี้รออีกตั้งหากแม้จะเพิ่งผ่านเกมหนักมากับแมนซิตี้ไม่กี่วันก็ตามแต่เขาก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสุดยอดอีหลีครับสื่อคุ้มมิลีครับผู้นี้ครับหล่อเก่งนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นหน้าเป็นตาของสโมสรอีกนะครับความหล่อนั้นสาวๆมาเชียร์ลิเวอร์พูลกันเพียบเลยทีเดียว ประเด็นที่สองแอนฟิลด์โรดแฝงเสียงกึกก้องอัฒจันทร์ฝั่งแอนฟิลด์โรดที่ขยายขนาดใหม่ได้สร้างบรรยากาศที่น่าตื่นเต้นอย่างมากในเกมนี้แฟนบอลฝั่งแอนฟิลด์โรดร่วมใจกันส่งเสียงเชียร์ร้องเพลงเชียร์ประสานเสียงกับฝั่งเดอะคัพดังกึกก้องไปทั่วสนามแม้จะไม่ใช่เกมที่เสียงดังที่สุดเท่าที่แอนฟิลด์เคยมีมาแต่มันก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานและการเฉลิมฉลองนะครับเพราะลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกค่อนข้างแน่นอน ประเด็นที่สามซาลาเงียบแต่เฉียบคมเกมนี้แม้ซาลาจะไม่สามารถทำประตูได้นะครับแต่ก็ยังคงสร้างความอันตรายให้กับแนวรับคู่แข่งได้ตลอดเวลาด้วยการสร้างสรรค์เกมรุกและการจ่ายบอลที่แม่นยำเกมนี้นะครับซาลาทำหนึ่งแอสซิสต์และเกือบที่จะทำได้อีกหลายครั้งด้วยการเล่นเป็นทีมเวิร์กทำให้ซาลายังคงเป็นผู้เล่นคนสำคัญของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงนะครับปฏิโท บ่ยังบ่ต่อสัญญาจักเทื่อกูละเสียวเด้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดอิหยังอยู่นอ ประเด็นที่สี่เราจะคว้าแชมป์ลีกข่าวการเสมอของอาร์เซนอลกับนอตติงแฮมฟอเรสต์กระตุ้นความหวังในการคว้าแชมป์ของแฟนบอลลิเวอร์พูลจ่าฝูงเสียงดังกึกก้องไปทั่วสนามโดยคะแนนนำอาร์เซนอลสิบสามแต้มและเหลืออีกเพียงแค่สิบเกมให้ลงเล่นแม้อาร์เนอร์สล็อตจะไม่ได้อยู่ข้างสนามโดยอยู่บนอัฒจันทร์เนื่องจากโดนแบนแต่เชื่อได้ว่าเขาคงมีความสุขกับบรรยากาศในแอนฟิลด์อย่างมากนะครับโบยั่งแหละครับปีนี้หวานเจี๊ยบ ประเด็นที่ห้า ห้านัดสำคัญผ่านฉลุยลิเวอร์พูลผ่านช่วงโปรแกรมหนักห้าเกมในสิบห้าวันมาได้อย่างยอดเยี่ยมโดยไม่แพ้ใครเก็บไปสิบเอ็ดคะแนนจากสิบห้าคะแนนความมั่นใจจากการไม่แพ้ใครในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้มีผลต่อทั้งสภาพจิตใจของนักเตะและคู่แข่งที่ต้องเจอกับลิเวอร์พูลในอนาคต ชัยชนะเหนือนิวคาสเซิลทำให้ลิเวอร์พูลอยู่ในเส้นทางที่ดีในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกและยังมีลุ้นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งจะพบกับเปแอสเชในอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้า เรามาดูตัดเกณฑ์นักเตะลิเวอร์พูลกันหน่อยนะครับลิเวอร์พูลของพวกเรายังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงหลังจากที่บุกไปเอาชนะแมนซิตี้ถึงถิ่นเอติฮัดสเตเดียมและล่าสุดก็เปิดบ้านแอนฟิลด์เอาชนะนิวคาสเซิลไป สองศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมา เกมนี้หงส์แดงได้ประตูจากโดมินิก โซบอสไลอเล็กซิส แม็กลิสเตอร์ช่วยให้ทีมเก็บสามแต้มคะแนนสำคัญ วอร์มเครื่องก่อนเกมคาราบาวคัพรอบชิงเลิศที่พบกับสาลิกาดงอีกครั้ง เรามาดูคะแนนนักเตะลิเวอร์พูลในเกมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูอาลีซงเบเกอร์ได้รับไปเจ็ดคะแนน ไม่ต้องออกแรงเซฟมากนักแต่คอยสั่งการแนวรับได้ดี เทนอเล็กซานเดอร์โนได้รับไปเจ็ดคะแนนทำหน้าที่ได้ดีตามมาตรฐานนะครับแต่ก็มีจังหวะผิดพลาดให้เห็นอยู่ อิบราฮิมาโกนาเต้ได้รับไปเจ็ดคะแนนเริ่มต้นได้ดีแต่ก็มีช่วงที่เสียสมาธิก่อนจะกลับมาเล่นได้อย่างแข็งแกร่งและเนียนตา เวอร์จิลฟันไดได้รับไปแปดคะแนนคุมเกมรับได้อย่างนิ่งและเอาชนะคอลัมวิลสันในการดวลกันตัวต่อตัว กอตตันสมิการได้รับไปหกคะแนนทำงานหนักแต่ยังดูไม่ค่อยมั่นใจในจังหวะคอบบอล และอันกาฟินแบกได้รับไปเจ็ดคะแนนกลับมาเล่นได้ดีหาพื้นที่ว่างและจ่ายบอลได้อย่างแม่นยำอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้รับไปแปดคะแนนเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งเกมรับและเกมรุกยิงประตูได้อย่างสวยงาม โดมินิกโซบอสไลได้รับไปเก้าคะแนนฟิตและวิ่งไม่มีหมด ยิงประตูได้อย่างเฉียบคมทั้งเกมรับและเกมรุกเด่นมากๆโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้รับไปเก้าคะแนนเล่นด้วยความมุ่งมั่นสร้างสรรค์โอกาสและแอสซิสต์ให้กับแม็กอลิสเตอร์ทำประตูลุยดิอาร์ตได้รับไปแปดคะแนนกลับมาโชว์ฟอร์มเก่งเลี้ยงบอลและจ่ายบอลได้อย่างอันตรายดิโก้โจตานได้รับไปเจ็ดคะแนนวิ่งเยอะแต่ยังไม่มีโชคในการทำประตูต่อไปเป็นตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมาในสนามนะครับกัปโปแทนโชตาในนาทีที่หกสิบสองได้รับไปเจ็ดคะแนนกลับมาลงสนามและเกือบทำประตูได้อย่างสวยงาม จาเรลคอนซ่านะครับเปลี่ยนแทนอเล็กซานเดอร์โนในนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดได้รับไปเจ็ดคะแนนลงมาเล่นเป็นแบ็คขวาและทำหน้าที่ดี วัตตุรุนโดแทนกาเฟนแบกในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด ได้รับไปเจ็ดคะแนนลงมาช่วยตัดเกมและเล่นด้วยความมุ่งมั่น ดาวินนูเยส ลงมาแทนดีอาร์ตในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ได้ไปหกคะแนนมีเวลาในสนามน้อยเคอร์ติสโจนนะครับเปลี่ยนลงมาแทนแม็กเลเตอร์ในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ก็ได้รับไปหกคะแนนก็มีเวลาน้อยนะครับก็เลยได้หกคะแนน ส่วนอาร์เนอร์สล็อตได้แปดคะแนนคุมทีมได้อย่างยอดเยี่ยมนักเตะเล่นตามเทคนิคมีวินัยชัยชนะนัดนี้ช่วยให้ลิเวอร์พูลมีความมั่นใจมากขึ้นก่อนจะพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกครั้งในศึกนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพนะครับ แล้วมาสรุปตารางคะแนนล่าสุดแบบเรียลไทม์นะครับหายห่วงสุดๆลิเวอร์พูลนะครับจ่าฝูงหนาวสุดๆนะครับเก็บไปตอนนี้เนี่ย หกสิบเจ็ดแต้มนะครับแข่งมายี่สิบแปดเกมชนะยี่สิบเสมอเจ็ดแพ้ไปหนึ่งนะครับก่อนนำเป็นจ่าฝูงเดี่ยวๆโดยมีแต้มห่างอาร์เซนอลอันดับที่สองอยู่ถึงสิบสามแต้มแต่ลิเวอร์พูลแข่งมากกว่าหนึ่งเกมน่าจะแบเบอร์นะครับเพราะลิเวอร์พูลเหลือโปรแกรมสิบเกมแล้วลงเล่นในแอนฟิลด์ประมาณหกเกมนะครับก็ต้องบอกว่าหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียว ส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองนะครับอยู่อันดับที่หกนะครับแข่งไปยี่สิบเจ็ดชนะสิบสามเสมอห้าแพ้ไปเก้าเก็บไปสี่สิบสี่แต้มนะครับก็ยังมีลุ้นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับส่วนแฟนๆถามมาบอกอีซัก เป็นอะไรทำไมไม่ได้ลงนะครับอีซักบาดเจ็บนะครับก่อนเกมนะครับก็เลยไม่มีชื่อนะครับ ไม่ได้ลงสนามนะครับ บทสรุปต่อไปนะฮะลิเวอร์พูลของพวกเราโปรแกรมนะครับ ก็จะไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับโดยจะบุกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะน่าจะเป็นเดือนมีนาคมนะครับน่าจะประมาณวันที่หกมีนาคมนะครับเราก็เจอศึกหนักนะครับนัดแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจากนั้นก็จะมาเตะในศึกพรีเมียร์อังกฤษนะครับจะเปิดบ้านพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับและแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับหลังเกมนะฮะก็จากสื่อดิสอิทแอนฟิลด์นะครับขออภัยที่มาช้านิดนึงนะครับกว่าจะแปลกว่าจะเรียบเรียงนะครับโอ้ยปวดหัวเหลือเกินแต่มีความสุขนะครับลิเวอร์พูล ก็คว้าสามแต้มน่าจะคว้าแชมป์ได้อย่างไม่ยากแหละครับฤดูกาลนี้นะฮะ ก็เอาเป็นว่าแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนับสนุนการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพได้เลยนะครับจวดคือเก่า ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ